เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราระเบิดฟอร์มเทพ บุกไปถล่มเอาชนะทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดแบบขาดลอย สาม ประตูต่อศูนย์ จากฝีเท้าของทางหลุยส์ดีอาซที่ทำไป สอง ประตูในเกมนี้ ก่อนจะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มายิงปิดกล่อง ส่งให้ทีมของเราคว้า สาม คะแนนสุดสำคัญ และเก็บชัยชนะรวดตลอด สาม เกมแรกของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่ ขึ้นมารั้งเป็นหัวตาราง โดยมีแต้มเท่ากับทางจ่าฝูงอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ นั่นทำให้เสียงชื่นชมถาโถมไปที่บรรดาแนวรุกของเรา แต่หนึ่งในคนที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยสำหรับการแข่งขันในเกมนี้ ก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังกัปตันทีมของเรา เครื่องที่สามารถยืนยันเรื่องนั้นได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติหลังเกมที่ออกมา เมื่อเขาสามารถผ่านบอลสำเร็จได้สูงถึง หกสิบเก้า จาก เจ็ดสิบสาม ครั้ง หรือคิดเป็นอัตราส่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันผลงานในเกมรับของเขาเองก็แข็งแกร่งดุจหินผา เมื่อมีการเคลียร์บอลไป สิบเอ็ด ครั้ง และในจำนวนนั้นก็เป็นการเคลียร์บอลจากลูกกลางอากาศไปถึง ห้า ครั้งด้วย โดยเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งในการดวลลูกกลางอากาศกันได้ทั้ง ห้า ครั้ง เรียกได้ว่ามีสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีส่วนร่วมกับเกมรับไป สิบเจ็ด ครั้ง ตัดบอลได้ สาม ครั้ง และแย่งบอลกลับมาได้อีก สาม ครั้งด้วยกัน เรียกได้ว่าเราได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของฟานไดค์กลับมาอีกครั้งในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่เลยก็ว่าได้ นั่นจึงทำให้ทางทรอยดีนี่อดีตหัวหอกตัวเก่งของทางแตนอารวาสวัตฟอร์ดได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของเขาจากการแข่งขันนัดดังกล่าว ฟานไดค์ช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีตมาได้ดีนี่กล่าว เขากลับมาเป็นสัตว์ประหลาดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เขาเป็นเหมือนกับป้อมปราการในแนวรับของลิเวอร์พูล เขาเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และลิเวอร์พูลเองก็จำเป็นจะต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรับของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้าง หลังจากที่เราได้เห็นความต้องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้เข้ามาตั้งแต่ยุคของทางเยอร์เกนคล็อปต่อเนื่องมาถึงนายใหญ่คนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อต แต่ที่จริงแล้วแม้จะต้องการนักเตะในตำแหน่งเดียวกัน แต่โปรไฟล์ของผู้เล่นที่ผู้จัดการทีมทั้งสองคนอยากจะได้ตัวนั้นกลับมีความแตกต่างกันในเชิงของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแทบจะสิ้นเชิง นั่นคือเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมตัวของทางไรอันกราเวนแบร์กมิดฟิลด์ดัชแมนจึงสามารถที่จะก้าวขึ้นมาและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับแผงกองกลางของสล็อตไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่กับทางคล็อปป์ก่อนหน้านี้ ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆก็คือโปรไฟล์ของนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่นะเพียสกล่าว มันน่าสนใจมากเมื่อคุณได้รู้ว่าอาร์เนอร์สล็อตอยากจะได้อะไรจากผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ และมันก็มีการเปลี่ยนแปลงจากยุคของทางเยอร์เกนคล็อปป์ด้วยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนภายในสโมสรและสอบถามเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าหากลิเวอร์พูลมีการเซ็นสัญญากับมอยเซสไกเซโดเข้ามาได้ตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ก่อนเขาจะตรงกับสิ่งที่ทางสล็อตต้องการหรือไม่ คำตอบก็คือสล็อตอยากจะได้คนที่สามารถเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีต่อต้านการเพรสซิ่งของคู่แข่งได้หาช่องระหว่างลายเก่งและนั่นก็คือสิ่งที่ทางกราเวนแบร์แสดงมันออกมาให้เห็นทั้งหมดในเกมเมื่อวันอาทิตย์ ผมคิดว่านั่นแหละคือหลักใหญ่ประเด็นสำคัญเลยนะเพราะสล็อตต้องการนักเตะในรูปแบบที่แตกต่างออกไป คล็อปป์ต้องการตัวทำลายเกมรุกของฝั่งตรงข้ามในตำแหน่งนั้นดังนั้นมันจะต้องเป็นคนที่ใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะและหยุดการเล่นของคู่แข่งได้ แต่พอมาถึงยุคของทางสล็อตทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้เขาหันมาใช้มิดฟิลด์สองคนถอยลงมาเล่นลึกและให้อีกคนคอยเดินเกมขึ้นหน้า ทันทีทันใดที่เขามองหันมาถึงทางกราเวนแบร์เขาก็ได้พบว่านี่แหละคือนักเตะที่สามารถตอบโจทย์แผนการเล่นของเขาได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเราอย่างทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีซึ่งเราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุสด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ นี่เป็นการเสริมทัพเพียงคนเดียวของเราในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้หลังจากทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูจอมหนึบที่เราก็ไปทุ่มซื้อตัวเขามาจากทางไอ้ค้างคาวบาเรนเซียถูกปล่อยยืมตัวกลับไปให้ทางต้นสังกัดเก่าใช้งานยาวตลอดช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดในประการประกาศรายชื่อของทัพอัสซูรีทีมชาติอิตาลีสำหรับการลุยศึกการแข่งขันเนชั่นส์ลีกในช่วงพักเบรกทีมชาติที่กำลังจะมาถึง ลูเชียโน สปาเลตตินายใหญ่ของพวกเขาก็ไม่ได้มีการเรียกตัวเคียซ่าไปติดทีมดังกล่าวและล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวกับทางสื่อมวลชนเขาก็ได้ถูกนักข่าวเข้าไปสอบถามถึงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นที่ซึ่งตัวของทางสปันเลตติก็ได้ออกมายืนยันว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเขาหากแต่มันผ่านการพูดคุยกับตัวของทางเกียซ่ามาแล้วและมันก็เป็นการที่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเองนั่นแหละที่ต้องการจะอยู่กับทางต้นสังกัดใหม่ของเขาอย่างทางลิเวอร์พูลเพื่อจะใช้เวลาในช่วงนี้ในการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ของเขา เฟเดริโก เคียซ่าและตัวของผมเองได้มีการพูดคุยร่วมกันนะเรามาประเมินสถานการณ์อยู่บนข้อเท็จจริงและพื้นฐานในหลักความน่าจะเป็นสปาเลตติกล่าว ผมบอกกับเขาไปว่าผมพร้อมที่จะเรียกตัวเขามาติดทีมเพื่อเป็นกำลังเสริมให้กับเรานะแต่เขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับการแข่งขันมากมายนะ จากนั้นสิ่งที่เขาได้บอกกับผมกลับมาก็คือเขาเองก็มีการหารือพูดคุยกับสโมสรใหม่ของเขามาด้วยและโดยส่วนตัวแล้วเขาอยากจะอยู่ทำงานพิเศษให้กับทางต้นสังกัดในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้มากกว่า ดังนั้นมันจึงเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทุกฝ่ายที่ออกมาเป็นเช่นนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาเปรยหลังเกมที่ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลหลังจนถึงตอนนี้เจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่จากทางต้นสังกัดจากสัญญาเดิมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า ล่าสุดทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกลังระดับตำนานของทีมเราก็เชื่อมั่นว่าฝ่ายบริหารของสโมสรก็กำลังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แต่มันมีหลายปัจจัยที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบกัน บางทีโมฮัมเหม็ดซาลาห์น่าจะเป็นผู้เล่นตัวริมเส้นที่เก่งที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกแล้วนะคาราเกอร์กล่าว แน่นอนว่าในฐานะสโมสรคุณย่อมจะต่อสู้เต็มที่เพื่อเก็บตัวเขาเอาไว้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทุ่มเงินลงไปเพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเคยทำอะไรแบบไหนในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณจะทำอะไรต่อไปในอนาคตข้างหน้า เมื่อคุณอายุเข้าหลัก สามสิบ ปีกลางๆคุณจะทำสิ่งต่างๆไม่ได้เหมือนเคยในอดีตที่ผ่านมาแต่โมอาจจะมีความแตกต่าง แน่นอนว่าลิเวอร์พูลอยากจะเก็บเขาและตัวของทางเวอร์กิลฟานไดเอาไว้กับทีมต่อไปแต่มันก็ต้องมีการพิจารณาค่าเหนื่อยที่ตัวเลขที่มีความเหมาะสม พวกเขาจะยังควรได้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมไหมพวกเขาจะเล่นแบบนี้ได้อีกในสองหรือสามปีข้างหน้าหรือเปล่าพวกเขาจะยังคงเป็นนักเตะคนเดิมไหม นั่นคือสิ่งที่เราต้องนำมาถกเถียงกัน แต่ผมก็คงประหลาดใจอย่างมากเลยนะ หากซาลาห์ไม่ได้ลงเล่นให้กับเราต่อไปในฤดูกาลหน้า เพราะเขาเป็นคนที่อยากจะเดินหน้าทำลายทุกสถิติที่สโมสรแห่งนี้ได้สร้างขึ้น เมื่อพูดถึงอนาคตของโมซาลาห์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอัปเดตล่าสุดจากทางเดวิดออนสตีน นักข่าวระดับ tier หนึ่งในเรื่องนี้กันบ้าง เมื่อเขายืนยันว่ามันยังคงมีโอกาสที่สามารถจะพลิกกลับมาได้อีกเยอะ และการที่เจ้าตัวออกมาประกาศเช่นนั้น ซาลาห์ก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่อยากจะอำลาทีมไปจริงๆ เพียงแต่เป็นการกดดันผู้บริหารของสโมสรให้เร่งการต่อสัญญาฉบับใหม่และเข้ามาพูดคุยกับเขาต่างหาก ผมไม่คิดว่านี่มันคือมหากาพย์หรอกนะ ออนสตีนกล่าว ผมคิดว่ามันตรงไปตรงมาที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีการติดต่อมาหาซาลาห์หรือตัวแทนของเขาสำหรับการพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่ ดังนั้นสิ่งเดียวที่โมพูดได้ในตอนนี้ก็คือ นี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับสโมสรจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ แต่เรื่องนี้ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ผมคงไม่ประหลาดใจเลยหากลิเวอร์พูลพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างออกมา เพราะนี่คือนักเตะที่สุดยอด เขายังคงอยู่ในช่วงที่ดีที่สุด แต่เรายังไม่รู้ผลลัพธ์ที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขา การที่โมออกมาพูดแบบนี้ต่อหน้าสาธารณชน มันเป็นการกระทำเพื่อไปกดดันลิเวอร์พูล มันก็เหมือนกับการที่เจ้าตัวประกาศเป็นทางอ้อมว่าเขาต้องการจะอยู่ที่นั่นต่อไปจริงไหมล่ะ เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนั้น เขาเองอยากอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป คนที่ต้องรับผิดชอบดีลนี้ก็ต้องไปทำมันให้เกิดขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ